ไม้ตัวนี้หนา นี่นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง8เซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็7เซนติเมตรนะครับ มือผมเนี่ยโอบไม่มิดเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วการตัดนะครับ ผมได้ลองตัดดูไปหลายๆชิ้นนะครับ การตัดที่มันตัดให้ง่ายนะเพื่อนๆ เอาตัวเนี้ย ชนเลยครับ นี่ครับ ตรงบ่าตรงนี้ของเขานะครับ ชนไปกับไม้เลย แล้วเราก็ ลูดลงแบบนี้นะครับ กดลงแบบนี้ ตัดได้ง่ายมากครับ ลองดู การคายขี้เลื่อยของเขานะครับ ก็จะดันพุ่งออกไปข้างหน้าครับ ดูครับ สะดวกมากเลย รวดเร็วเลยครับ สวัสดีครับ ผมเกียรติกร woodwork DIY งานไม้ง่ายๆ คุณก็ทำได้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องรีวิวตัวนี้ครับเพื่อนๆ เป็น เลื่อยโซ่บาร์ขนาดเล็กนะครับ แบบมือถือ น้ำหนักเบามากๆเลยครับ ไม่รู้ว่ามันถึง1กิโลกรัมหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่รู้สึกว่าน้ำหนักเบามากเลย ในกล่องนี้เดี๋ยวมีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวเครื่องของเขานะครับ สีดำแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้ครับผม เป็นบาร์โซ่นะครับ ตัวนี้โซ่ แถมแบตมาด้วย1ก้อนนะครับ ขนาด 24 โวลต์ แล้วก็ที่ชาร์จแบตครับผม อันนี้ก็เป็นบล็อกหกเหลี่ยมเอาไว้ขันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัว กันเวลาเราตัดไม้นะครับ กระปุกใส่น้ำมัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการประกอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้หากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ผมได้มาจากแอปแบงกู๊ดนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ราคาไม่แพงครับเพื่อนๆตัวนี้ โอเค การใส่เนี่ยผมก็ว่าไม่น่ายากนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ลองใส่ตัดไปแล้วนิดหนึ่งนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดกลัวดูแล้วจะไม่เข้าใจนะครับ ดูตามคู่มือนี้ก็ได้ครับ หรือว่าดูตามที่ผมจะพาเพื่อนๆทำนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมา นำ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป ให้มันตรงช่องตรงนี้เลยนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้ว ต่อไปเรานำโซ่นะครับ มาใส่เลย การใส่โซ่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ บางทีเราดูไม่รู้หรอกครับ เราก็ดูตามรูปก็ได้ที่เราซื้อมานะครับ ตัวแกนตรงนี้มันจะอยู่ข้างบนฝั่งไหน ก็ลองดูนะครับ คมตรงนี้อยู่ด้านบน เสียบเข้าไปตามร่องมันเลยนะครับเพื่อนๆเขาจะมีร่องเล็กๆตรงนี้ให้เสียบเข้าไป แล้วก็พาดมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆใส่มา ตรง เฟืองของเขาครับหลังจากเราประกอบได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วครับเราก็นำฝาครอบที่เราถอดออกเมื่อสักครู่นะครับ มาปิดใส่เข้าไป อุปกรณ์การประกอบเขาก็มีมาให้ครบในชุดนี้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆหมุนไม่ต้องแน่นมากนะครับ ต่อไปจะเป็นชุดกันตรงนี้ครับ ล็อกเกลียวของเขาแบบนี้ เท่านี้ครับประกอบง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างหลังจากเราเสียบแบตเข้าไปแล้วนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆส่วนการใส่น้ำมันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันใส่ตรงไหนนะครับแต่ผมว่าน่าจะใส่ เข้าไปกับโซ่ตรงนี้เลยนะครับ น้ำหนักเครื่องไม่เยอะครับดูขนาดกระทัดรัดดีครับเดี๋ยวเราลองไปตัดกันดูนะครับว่า มันจะตัดได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วมันเป็น เลื่อยโซ่บาร์ขนาดกระทัดรัดมากเลยนะครับสามารถตัดไม้ได้ ง่ายได้ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า ตัวนี้มันมีความยาวขนาดบาร์เขาที่ขนาดเท่าไหร่นะครับ จากปลายจนถึงตัวนี้ครับอยู่ที่ประมาณ 9.5 เซนครับ ตัวนี้ผมก็หาน้ำมัน ที่ผมมีนะครับก็หยอดไปก่อนเพื่อหล่อลื่นเวลาเราใช้งาน ถ้าเราคิดว่า มันยังหย่อนอยู่นะครับเราลองจับโซ่ดู มันยังขยับอย่างนี้ได้อยู่เราก็ หมุนตรงนี้ครับให้มันแน่นๆตึงๆนะครับปรับความตึงโซ่ได้ โอเคครับมันก็เริ่มตึงแล้วครับ แต่ไม่ต้องตึงมากนะครับเดี๋ยวมันจะขาดซะก่อน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันตัดได้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมอันนี้นะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย แต่เวลาเรากดนะครับการเร่งสปีดเราสามารถกำหนดได้นะครับ ปรับได้ตามใจชอบเวลาเราจะตัดเลยเราก็ค่อยๆกดนะครับสวิตช์ เครื่องก็จะค่อยๆทำงานแบบนี้ครับ เร่งตามสปีด ที่เรากดได้นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้น่าจะเป็น กันสะเก็ดข้างบนครับ เดี๋ยวเริ่มตัด อันนี้ก่อนแล้วกันนี่นะครับ ดูกันเลย เป็นยังไงเริ่มจากเล็กๆก่อนเลย โอ้โห เหมือนตัดอะไรสักอย่างนุ่มๆเลยตัดง่ายมากเดี๋ยวลองตัดอีก โอ้ เร็วมากเลยเพื่อนๆมันคมนะครับ เดี๋ยวลองตัดตรงนี้นะครับเพราะว่าต้นนี้ไม่ได้ใช้งานอะไรอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะตัดทิ้งเลย นี่ โอ้โห สบายเลยครับ ต่อไปมาลองอันใหญ่ตรงนี้บ้างนะครับ มือผมนี่โอบไม่มิดเลยนะครับเพื่อนๆดูครับ นี่ครับนิ้วกลางกับนิ้วโป้โอบไม่มิดนะครับ น่าจะประมาณเกือบ10 เซนอยู่นะครับเดี๋ยวลองตัดให้ดู โคตรสุดเลยอะดูดิ โอ้โห เดี๋ยวตลับเมตรมาวัดดีกว่า นี่นะครับเพื่อนๆ 7.7 เซนเลยนะครับ ตัดได้เร็วมากตัดได้แบบง่ายๆเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมลองวางกับพื้นแล้วก็ตัดให้เพื่อนๆดู ไม่ถึง5 วินะครับเพื่อนๆ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโคตรสะดวกเลย สบายครับใช้ตัดแต่งกิ่งตามต้นไม้ได้สบายเลยครับ นี่ครับ โอ้โหสะดวกจริงๆ เดี๋ยวลองต้นแห้งๆแบบนี้ดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไง ไม่ใช่ปัญหาครับ โอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวเลื่อยโซ่บาร์ขนาดเล็กตัวนี้นะครับถือว่าเล็กพริกขี้หนูมากๆนะครับเล็กกระทัดรัด แต่กำลังเครื่องแล้วก็การใช้งานเนี่ยออกแบบมาให้ทำงานได้ง่ายหยิบจับได้สะดวกนะครับอเนกประสงค์เลยเราสามารถพกพาเคลื่อนที่ไป ได้ สบายๆนะครับ ไม่ต้องลากสายไฟเหมือนตัวอื่นๆนะครับ ที่ผมได้ทำเนี่ย ตัวนี้ผมว่าเหมาะที่สุดแล้ว มันไม่กระชาก มันไม่ดูแบบอันตรายจนเกินไปนะครับ พ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยผมว่าถ้ามีติดบ้านไว้น่าจะโอเคเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดชอบหรือถูกใจ ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ